คุณกำลังอยู่กับเรา ARIT PODCAST สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา
สวัสดีค่ะ พบกับ ARIT PODCAST อีกหนึ่งช่องทางการสื่อสาร นำเสนอหนังสือดีมีสาระกับสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ วันนี้ขอแนะนำหนังสือเรื่อง สายธารแห่งเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผู้เขียนกาญจนาแก้วเทพ โลกทุกวันนี้ไม่อาจแบ่งโลกแห่งปฏิบัติการออกจากกันได้ แม้ว่าสาขานิเทศศาสตร์จะดูเป็นเรื่องเล่นๆแต่ก็มีความเป็นมืออาชีพอยู่ในนั้นด้วย นั่นคือต้องมีความชำนาญหรือเชี่ยวชาญในศาสตร์ ซึ่งผู้เขียนคิดว่านิเทศศาสตร์ยังคงเป็นสาขาที่สำคัญ โดยเฉพาะศาสตร์ทางด้านเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน หนังสือสายธารแห่งเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนนี้ เป็นการบอกกล่าวถึงประวัติความเป็นมาในด้านสื่อ ซึ่งเริ่มจากภาษาพูดและภาษาเขียน จากนั้นจึงเป็นการบันทึกอักษรที่ประดิษฐ์ขึ้นจนกระทั่งกลายมาเป็นเทคโนโลยีการสื่อความหมายของมนุษย์ที่เป็นการสื่อสารมวลชน หนังสือสายธารแห่งเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนนี้ จึงเป็นเรื่องของหลักการของการสื่อสาร โดยแต่ละการเปลี่ยนแปลงของสื่อแต่ละสื่อ ผู้เขียนได้เชื่อมโยงเอาบริบททางสังคมและสภาพแวดล้อมของมนุษย์ในช่วงเวลานั้นมาอธิบายไว้ด้วย เพราะการเปลี่ยนแปลงของสังคมและการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีการสื่อสารมักจะมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน นอกจากนี้ยังกล่าวถึงทฤษฎีการสื่อสารเบื้องต้น สำหรับเชื่อมโยงแนวคิดในภาควิทยาการตลอดจนเทคนิคและวิธีการผลิตสื่อด้านการสื่อสารมวลชน ที่ผู้เขียนตั้งใจจะแสดงให้เห็นในภาคปฏิบัติการด้วย หนังสือเล่มนี้จึงเหมาะกับนิสิตนักศึกษารวมทั้งผู้ที่สนใจในศาสตร์ด้านการสื่อสาร นิเทศศาสตร์ วารสารศาสตร์หรือที่เรียกรวมกันว่าเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผู้สนใจสามารถหาอ่านฉบับเต็มทั้งเล่มได้ที่ห้องสมุดชั้นหนึ่งเลขเรียกหนังสือ สามศูนย์สองจุดสองสาม ว เก้าหกส หวังว่าผู้อ่านคงจะได้รับความรู้และความสนุกสนานจากหนังสือเล่มนี้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ